ร้อนแรงมา สี่ เดือนแล้วนะคะ EFORL นะคะ แล้วก็ถ้าพูดถึงหุ้นตัวนี้ นักลงทุนที่เป็นสายเทรดเองก็อาจจะคุ้นเคยกันอยู่บ้างนะคะ แม้ว่าจะมีคำเตือนมาอย่างต่อเนื่อง แต่ดูเหมือนว่ายังไม่สามารถสยบความซิ่งของ EFORL ได้สักเท่าไหร่นะคะ ล่าสุดนะคะ ถ้าไปดูความเคลื่อนไหวนะคะ The Standard Wealth ก็รวบรวมนะคะ สิ่งที่น่าสนใจเป็น Wealth Alert นะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ โดย EFORL นะคะ หรือว่าบริษัท EFORL นะคะจำกัดมหาชนนะคะ เป็นหุ้นต่ำบาทนะคะ ที่ราคาเนี่ยวิ่งร้อนแรงมาเกือบ สี่ เดือนแล้วด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมตอนนั้นเนี่ยอยู่ประมาณสักแค่ สี่ สตางค์เท่านั้นเองคุณผู้ชมดูจากกราฟก็ได้นะคะ อยู่แค่ท้ายๆตารางอยู่เลยนะคะ แล้วก็ยกระดับขึ้นมาเป็นหุ้น สิบ สตางค์นะคะ ที่น่าสนใจคือปริมาณการซื้อขายค่ะ จากหลักแสนบาทต่อวันนะคะ มาเป็นหลักล้านบาท แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะ ขึ้นมาเป็นหลักร้อยล้านบาทด้วยนะคะ พุ่งขึ้นเนี่ยนะคะ เหนือ ยี่สิบ สตางค์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าไปดูเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาราคา EFORL เนี่ยก็ขึ้นไปแต่ ยี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ขึ้นไปถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกือบจะซิลลิ่งก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งมูลค่าซื้อขายเนี่ยก็ไปสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทด้วยกัน เป็นราคาสูงสุดใหม่นะคะ หรือว่า New High ไปเรียบร้อยในรอบเกือบ สี่ ปีค่ะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยไม่นิ่งนอนใจนะคะ สอบถามไปยังบริษัทเลยนะคะ ว่ามีพัฒนาการอะไรหรือเปล่า ทำไมหุ้นพุ่งขนาดนี้ หลังจากเห็นว่าสภาพการซื้อขายเนี่ยนะคะ เปลี่ยนไปอย่างมาก แล้วก็เตือนด้วยนะคะ นักลงทุนว่าให้ระวังนะ เพราะว่ามีคำสั่งให้หุ้น EFORL เนี่ยเข้าข่ายมาตรการกำกับซื้อขายระดับ สาม เรียบร้อยแล้ว คือนักลงทุนห้ามซื้อขายแบบหักกลบลบหนี้ ห้ามนำไปคำนวณวงเงินซื้อขาย โดยจะต้องซื้อหุ้นด้วยเงินสดหรือว่า cash balance เท่านั้น คือมีเงินก่อนในบัญชีถึงจะค่อยไปตัดซื้อได้นะคะ ผลเนี่ยก็คือ แปดถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้ล่าสุด ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ EFORL ก็ทรงตัวอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ในกรณีนี้ค่ะ อยากให้คุณผู้ชมลองตั้งข้อสังเกตแบบนี้ คือมี สอง ส่วน ส่วนแรกเนี่ยนะคะ เป็นคำชี้แจงจากทางด้านของบริษัท EFORL เนี่ยแหละค่ะ มายังตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ส่วนที่สองนะคะ เป็นบทสัมภาษณ์จากทางผู้บริหารต่างกันยังไง เดี๋ยวฟังกันจากทาง EFORL นะคะ ที่แถลงต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยบอกว่าบริษัทไม่มีพัฒนาการใดๆเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้เปิดเผยหรือว่ามีอะไรที่อยู่ระหว่างการพิจารณาและจะต้องเปิดเผยในระยะเวลาอันสั้นไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทราบด้วยนะคะว่าทำไมถึงมีการส่งผลต่อราคาซื้อขายแบบนี้ ทั้งทั้งที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญใดๆเร็วๆนี้หรือกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่บริษัทพูดเอาไว้นะคะ คือแถลงยังตลาดหลักทรัพย์นะคะ แต่อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาค่ะ วันเดียวกันเลยนะคะ ผู้บริหารค่ะ คุณปรีชา นันนฤมิตนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบมจ EFORL เนี่ยเปิดเผยข้อมูลต่อสื่อหนังคนละม้วนเลยนะคะโดยบอกว่าบริษัทเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าเครื่องมือแพทย์สเปรย์พ่นจมูกป้องกันและกำจัดเชื้อไวรัสทางโพรงจมูกและลำคอภายใต้แบรนด์ระดับโลกนะคะก็คือ VirX นะคะ วี ไอ อาร์ เอ็กซ์ ที่ผลิตโดยบริษัทที่ชื่อว่า Sanotize by Nexta K-Pharma นะคะแล้วก็เป็นบริษัทของประเทศอิสราเอลนะคะแล้วก็ได้รับการทดสอบยืนยันจากต่างประเทศแล้วนะคะว่าสามารถลดการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงและจะวางจำหน่ายได้เดือนกันยายนนี้อ่ะนี่คือข้อสังเกตนะคะบริษัทบอกไม่มีอะไรแป๊บเดียวผู้บริหารบอกมีนะคะแล้วก็เป็นปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญด้วยนะคะนอกจากนี้ทางด้านของผู้บริหารนะคะคุณปรีชายังบอกด้วยนะคะว่าบริษัทจำหน่ายเครื่องมือทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคโควิดทุกระยะด้วยนะคะแล้วก็เดินหน้าประมูลงานโรงพยาบาลภาครัฐเอกชนต่อเนื่องทำให้มีโอกาสที่การเติบโตจะทะลุเป้าหมายกว่า สองพัน ล้านบาทนะคะพอเป็นแบบนี้นะคะมีการวิเคราะห์เพิ่มเติมค่ะว่าเอ๊ะ สองพัน ล้านบาทเป้าหมายที่ผู้บริหารคุณปรีชาพูดไว้เป็นไปได้หรือเปล่านะคะคำตอบคือมีโอกาสค่ะเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปหกเดือนแรกของปีนี้นะคะ EFORL เองเนี่ยสร้างรายได้ไปแล้วกว่า หนึ่งพันยี่สิบหก ล้านบาทนะคะแล้วก็มีกำไรสุทธิด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทแต่ย้อนกลับไปดูก่อนดีกว่านะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บอกได้เลยว่า EFORL ขาดทุนทุกปีนะคะปี หกสิบเอ็ด เนี่ยนะคะขาดทุน หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาทจากรายได้ สองพัน ล้านบาทปี หกสิบสอง นะคะขาดทุน สองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทจากรายได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทปี หกสิบสาม ขาดทุนเกือบเกือบสามร้อย ล้านบาทจากรายได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทสังเกตไหมคะขาดทุนเพิ่มขึ้นทั้งที่รายได้ลดลงทุกๆปีเลยนะคะแล้วก็ย้อนกลับไปใน EFORL เนี่ยเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ตั้งแต่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วนะคะเดิมเนี่ยชื่อว่าบริษัท Absolute Impact หรือว่า เอ ไอ เอ็ม นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยประกอบธุรกิจให้บริการแล้วก็ผลิตสื่อโฆษณาภายในอาคาร และหลังจากนั้น เอ เอ็ม เองก็ซื้อขายกิจการมาหลายกิจการต่อเนื่องทีเดียวนะคะจนเข้าไปลงทุนในหุ้นของบริษัท SpaceMate นะคะซึ่งเป็นผู้เป็นตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือทางการแพทย์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะรวมถึงมีการปรับโครงสร้างธุรกิจด้วยนะคะแล้วก็เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น EFORL จำกัดมหาชนในท้ายที่สุดจนถึงปัจจุบันนี้ทีนี้ถ้าเราไปดูนะคะกลุ่มที่ตอนนี้เข้ามาถือหุ้นใหญ่นะคะมีใครบ้างก็คือกลุ่มทองแตงค่ะเข้ามาถือหุ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วนะคะล่าสุดเนี่ยผู้ถือหุ้นห้าอันดับแรกเนี่ยมีคุณวิชัยทองแตงนะคะหุ้นประมาณ สิบหกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณพิมเพนดีพันพงศ์นะคะหุ้นประมาณ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดี บี เอส Bank นะคะก็ถือหุ้นประมาณ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็มีทางด้านของร้อยเอกชาคริตศึกสากิจนะคะถือหุ้น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คุณสุภชัยวัฒนาสุวิสุทธิ์ สอง จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือความเคลื่อนไหวของ EFORL ที่เกิดขึ้นนะคะ คุณผู้ชมนักลงทุนเองก็ต้องฟังข่าวให้ครบด้านตัดสินใจให้ดี ทีนี้เราก็เลยไปถามต่อนะคะว่าเอ๊ะแล้วนักวิเคราะห์เขาประเมินอย่างไร ซึ่งแน่นอนค่ะว่าหุ้นต่ำบาทนะคะ หุ้นที่อาจจะมีพื้นฐานที่ไม่ค่อยที่จะชัดเจนนักเนี่ยนะคะ หลายโบรกเขาก็จะไม่ได้ทำการวิเคราะห์สักเท่าไหร่นะคะ โดยคุณณัฐพลคำถาเครือค่ะ ผู้ในการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าบอกว่าจริงๆแล้วในมุมมองของนักวิเคราะห์ EFORL เป็นหุ้นที่ไม่มีพื้นฐานนะคะ จึงไม่มีโบรกเกอร์ใดประเมินพื้นฐานที่แท้จริงได้ เตือนมาอย่างเดียวให้นักลงทุนระมัดระวังในการลงทุนค่ะ ส่วนคุณชาญชัยพันธาธนากิจนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์กลยุทธ์การลงทุน สายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสก็บอกนะคะว่าตอนนี้ถ้าดูเนี่ยนะคะ อย่างที่เราเคยคุยกันจำได้ไหมคะ คือถ้าหุ้นไม่มีพื้นฐานต้องดูเทคนิค แต่ถ้าไปดูเทคนิคนะคะ ตอนนี้เป็นโหมด rebound ขาขึ้นได้ไหมได้ แนวต้านคือ ยี่สิบแปด สตางค์และ สามสิบ สตางค์นะคะ แต่ที่ต้องตั้งข้อสังเกตคือ volume หรือว่าปริมาณการซื้อขายมันบางตาลงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแรงซื้อชะลอตัวเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้แรงเก็งกำไรมันจบรอบก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าหลุด ยี่สิบสาม บาทก็ถือว่าเป็นจุดอันตรายนะคะ นักลงทุนจึงควรศึกษาค่ะว่าตกลงแล้วธุรกิจของบริษัทคืออะไรกันแน่นะคะ ทิศทางอนาคตจะเป็นอย่างไร ตลาดหลักทรัพย์ก็กำหนดแล้วนะคะว่าไปเข้าข่ายมาตรการกำกับดูแลระดับ สาม นะคะ มีความเสี่ยงที่ควรระมัดระวัง การลงทุนในหุ้นเก็งกำไรยิ่งตัวเล็กมาก ยิ่งต้องระวังมาก หุ้นตัวนี้ไม่มีโบรกเกอร์รายไหนวิเคราะห์ เพราะไม่มีพื้นฐาน คุณชาญชัยบอกว่าขึ้นมาติดๆกัน ห้า วันทำการ อยู่ๆ volume ก็ลงเนี่ยแสดงว่าแรงซื้อเริ่มหายไปแล้วนะ นักลงทุนต้องรอปัจจัยใหม่ๆมาสนับสนุนตลาดนะคะ ความเสี่ยงมีหุ้นตัวนี้ความเสี่ยงก็สูงด้วย เพราะฉะนั้นก็เตือนให้กับผู้ลงทุนนะคะ เป็น Wealth Alert ที่นำมาฝากกันค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ